อืม อืม กราบสวัสดี อะไรก็ไม่รู้ ลืม เปลี่ยนเกมมาเล่นเกมแนวนี้และก็ เพิ่งตาย ไปตามม้าดีกว่าไปหาบ้าน เดี๋ยวไปถึงมาเดี๋ยวค่อยนี่กัน ตัดข้ามไปเลยดีกว่า สร้างบ้านตรงนี้ดูน่าจะอยู่ได้นะอันอะไรอ่ะ อี พี น่าเบื่อแล้ว ตัด ตัด ตัดข้ามตอนตัดเสร็จอีก สร้าง เอาเฮ้ย อี พี แรกแม่งน่าเบื่อน่าเบื่อ เดี๋ยวต่อไปจะสำรวจ น่าจะยังไม่มีใครมาบุกน่าได้ข่าวว่ามันจะมีตัวประหลาดมาบุกบ้าน กวางแม่งเละๆอะไรอะ นั่นนี่ เรียบร้อย เย้ถุง ถุงอะไร อ๋อนอนได้ไหมอ่ะ นี่อะไรอ่ะระบุตัวตนเหรอ เอา กินแม่งเรียบร้อย เอ้ย ข้าไปทำไม จะค้ามาทำไมในเมื่อต้องรื้อวะ เออ อะไร เพื่อวัตถุดิบสำหรับการบำรุงอันนี้ตัวอะไรอ่ะตัวอาณาเขต จะบอกนะมันจะพังอัตโนมัติ เหรอ ใช่ไหม ใช่ไหม ลองดู ถ้าเราใส่ไม้มันบอกสี่ทับสามสิบนาทีหมายความว่าไง มาสิอ่ะสามสิบนาทีเหรอ อ๋อเวลาบำรุงรักษาอยู่ได้ประมาณหกสิบห้าชั่วโมง ในเกมในชีวิตจริงในเกมนี่หัวร้อนนะ ตั้งรหัสได้กดแม่งมั่วๆโอ้ โต๊ะอะไร สร้างบ้านโคตรไว แต่ตัวเกมภาพไม่สวยเลย รายละเอียดค่อนข้างดีอยู่ ขอคลิปนี้สักสิบห้านาทีก็แล้วกัน อะไรอะ อ๋อหมอบ คืออะไรครับ ของตรงนี้ยังไง อันนี้ติดตั้งรหัสได้ ว้าว อะไรอะ ใช้ไง เมื่อกี้ได้อะไร ถ้าเรากดครับตรงนี้มันครับได้เปล่า ต้องใช้โต๊ะครับ เพิ่มในการผลิต แต่อยู่นี่อ่ะ ผลิตไม่ได้ ต้องทำตามเงื่อนไขคือต้องมีโต๊ะนี้ แล้วถ้าเราไม่กดเข้าโต๊ะแล้วจะ เฮ้ย เฮ้ยครับได้เฉย เสื้อผ้า อ๋อ เสื้อผ้าผลิตในตัวได้เลย แล้วตอนนี้เราใส่อะไร ก็ใส่เสื้อนี่ หมายความว่าไง อย่าบอกนะถอดแล้วใส่ ถอดแล้วใส่ใช่ปะ อ๋อ ทับเข้าไปเลย อะไร เครื่องกระตุ้นหัวใจ กี่นาทีละ ตัวน้อยไปทำอะไรหมด อ๋อ ติดติด อี พี แรกจะเงียบหน่อย แต่อย่าให้มีคนมาดูมาก ขอเข้าไป ตัด ตัด เราคราฟอะไรอยู่ ทำอาหารอะไรได้มั่งวะ แผนที่ทรัพยากรอันนี้อันนี้ นี่นี่นี่ เนื้อหมูสิบ ได้กระป๋องกับไอ้เกากระป๋องหนึ่งจะได้เนื้อกระป๋องเอ้ย พี่เพิร์คือไม้ ไม่มีทานเหรอ กระป๋องหนึ่งเสื้อผ้าแล้วก็บลูเบอร์รี่กลายเป็นแยม ถ้าอย่างเฉยๆอะ เชื้อเพลิง ในนี้ถ้าเห็ดปกติ ถ้าเป็นอันนี้ล่ะ อันนี้คืออะไร อย่าเพิ่งแดงนะ น้ำผลไม้ อ๋อ อย่าเพิ่งแดง โอเคก็ขอจบแค่นี้ก่อนเพราะมันไม่ค่อยมีอะไร บ๊ายบาย